Ladies and gentlemen Rapper Thailand สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม นี่ก็รอบที่ สาม แล้วนะครับ ถ่ายทอดสดจากช่อง YouTube กันเลยทีเดียว อ่า คู่แรกในรอบที่ สาม ครับ เป็นเอ่อ Casper Pond เจอกับ Leader D นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟัง Casper Pond กันก่อนนะครับ อ้าว ขอเสียงให้ Casper Pond หน่อยครับ
มึงเต็มจุดจบสรุปทุกบทจากความจริงระดับชีวิตของมึงเอาแบบให้ไร้ที่พึ่งพิงสี่สิบแปดบาทต่อจากนี้ทำไรมึงจนสูญสิ้นของแกหรือของแท้กูโชว์ให้ดูใครของจริงกูเคลื่อนพลมาเป็นแสนจลัดแสงพร้อมพิชิตมึงอย่ามาคิดว่าจะชนะเนี่ยมันไม่ง่ายเลยสักนิดกูให้กระดอนสลักกับดักพร้อมบัตรลำคอปิดชีวิตและปักรามใส่วิญญาณฝังมึงลงไปในดงพิษมึงอย่ามาแอคใส่แว่นดำเลยเล่นกูในมุมมืดมึงมั่นใจเหรอว่ามองเห็นเสือกทำเป็นเล่นมุกตื้นๆแค่แรปเปอร์สันดานอีเหี้ยไอสัตว์อย่าทำเป็นเดินยืดถ้าเจ๋งจริงมึงเข้ามาจะเล่นให้แม่งล้มทั้งยืนตามกฎของลูกผู้ชายเนี่ยไม่มีคำว่าหมาหมู่มึงจับไม้กูจับไม้ถ้าใครเขาเห็นก็คงดูยุคสมัยมันเปลี่ยนไปมึงไปอยู่ไหนกูอยากดูนี่นักเลงหรือว่าสะทุนเดี๋ยวกูไล่แม่งกลับไปลงลูกสังหารเดือนเจ็ดชาติคือไม่มีสิทธิ์ให้มึงเกิดอย่ามาตะเลิดหากยังไม่เจ๋งใช้คำง่ายๆมึงไปเถอะจะเทียบประโยคในถ้อยคำยังไม่ได้ครึ่งของกูเธอมึงลงลงไปซะไอสัตว์ไปสู่สุคติเธอกระดากปากตัวเองบ้างไหมที่เอาแต่แรปแบบหยาบคายให้เพลงมึงทำจนทั้งชาติกูบอกเลยเลยความหมายสไตล์เฮียกูโคตรเพียมึงกลับไปฝึกมาสมัยฝึกเป็นปีแค่เนี้ยเหรอกูขอสามวันก็ล้มมึงได้ว่ะอย่าพูดให้มันมากมึงตั้งใจทำจะดีกว่าประสิทธิภาพยังอ่อนหักยังไม่ได้ครึ่งของเงินบาทความสามารถยังอ่อนสัตว์มึงมึงเป็นแค่เศษกระดาษไร้ราคาในลามมึงแล้วไม่ให้กูเหยียบมันทางผ่านวาสนามึงไม่ถึงจะอยู่รอดในสนามมันพลาดพังเพราะเจอกูมันไม่สูสีคู่ขนาดกูเบื่อจังพวกเหน็บแนมชอบลับหลังเก่งแต่ปากได้แค่นี้แหละชีวิตมึงไอเศษขี้ในรูด่ากูร่ายรามเป็นคาถาผนึกลงเป็นอาถรรพ์พ่นใสเข้าสมองขี้ตีนของมึงแบบฉับพลันทลายยับไม่เหลือซากคือกูสยบสลายฝันดับชีวิตที่ไร้ค่าของมึงใต้เงาในดวงจันทร์กูให้มึงพูดเป็นพันคำหรือร้อยเรียงเป็นประโยคก็ไร้ค่าอยู่วันยังค่ำพวกฟังยังไงก็ตลกน่าสมเพชสไตล์มึงขยะชิบหายคนเปลี่ยนโหมดแรปอะไรมีแต่เก๊ๆมึงเป็นหรือเปล่าเอาอย่ามาโกรธอยากเป็นเพชฌฆาตอย่าเอาแต่หลบในกระดองถ้ามึงอยากขึ้นที่สูงอย่าได้อาศัยแต่พวกพ้องกูพูดแล้วทำเป็นขึ้นสันดานแบบเนี้ยมึงยังอ่อนความจริงยังรับไม่ได้ยังไร้รอยหยักในสมองไม่เคยคิดสร้างสรรค์ไม่เคยชนะใจตัวเองชีวิตมึงทำอะไรได้นอกจากอวดอ้างในบทเพลงคิดว่าเจ๋งแต่ใครเขาจำว่าชื่อมึงน่ะตัวเต็งกูไม่รู้จักมึงด้วยซ้ำไปไกลส้นตีนอย่าอวดเบ่งว่ะไม่มีอะไรเลยสักอย่างที่ทำให้กูกลัววัดระดับ skill ที่ใจกูนิ่งกว่ามึงเป็นเท่าตัวถ้อยคำกูมีความหมายมันมากกว่ามึงที่มั่วซั่วสื่ออะไรชัดเจนเดี๋ยวกูซัดแม่งเอาแบบฟันร่วง
โอ้ยโอเคโอเคซัดฟันโล่งเลยนะครับ <laughs> อ่าครับเดี๋ยวเรามาฟังของ Leader D กันต่อเลยครับผม ขอเสียงให้ Leader D หน่อยครับ
I'm Casper. อีเหี้ยปัญญาอ่อนสัตว์ ผีน้อยน่ารักเหรอ เจ้ามึงเป็นใครเหรอ กูไม่สนใจสักนิดหนึ่งแล้วยังไงเหรอ กูมาเอาชีวิตมึงนะ มึงระวังนะ เพราะกูกำลังมากำลังมา มึงระวังไว้นะ เดี๋ยวจะตายในพริบตา มีคนยอแค่นิดหน่อยโถอยถอยมึงอย่าเพิ่งมั่นเสนอหน้ามันลงแข่งด้วยลามแหว่งๆที่ไม่ถึงขั้น มึงก็น่าจะรู้ดีว่านาทีนี้กูอยากจะเคี้ยวมึงควรเก็บปากที่มันบานๆเปลี่ยนจากพ่นลามไปดูดกระเจียว กับ เอ็ม ซี ที่อ่อนหัดกูก็จัดสยองต่อ มึงคงจะเป็นออทิสติกวิกลจริตสมองฝ่อแล้วกูจะบอกว่า goodbye ไปให้ควายว่าลาก่อนเพราะกูคงคุยไม่ได้สับกับคุณคู่ปรับปัญญาอ่อน ตอนนี้มึงคงมาจากกับตาใครได้ฉายาว่า killer คงไม่ใช่มึงที่มีเรื่องเล่าไอ้พวกชักว่าวหน้าคอมพิวเตอร์ ถ้าหากมึงอายแล้วมึงอย่าพานที่เอาสันดานมาเสียสีน้องแคสเปอร์ผู้ดวงซวยไม่เคยเอาควยไปเบียดหีมึงเป็นใครเหรอ กูไม่สนใจสักนิดหนึ่งแล้วยังไงเหรอ กูมาเอาชีวิตมึงนะ มึงระวังนะ เพราะกูกำลังมากำลังมา มึงระวังไว้นะ เดี๋ยวจะตายในพริบตา เดี๋ยวอ่อนให้มึงอย่าเพิ่งร้องก็เหมือนกับน้องได้ติดหนี้คารวะกูงามๆแล้วเรียกตามกูว่าสิทธิ์พี่เก้าโมงตอนเสาร์อาทิตย์คือเวลาที่มึงต้องดูการ์ตูน แต่ตอนนี้กูต้องแผลงฤทธิ์เพื่อกำจัดสิ่งปฏิกูล แต่แคสเปอร์ก็หล่อดีสไตล์เกาหลี เมากัญชาติดอยู่ตรงสันดานเนี่ยที่มันเหี้ยเหมือนโรฮิงญา สเปคแบบที่สาวๆชอบคงต้องมอบให้เซี่ยวจีนในเรื่องนี้มึงก็ติดแต่ผิดที่หน้ามึงเปรี้ยวตีนที่มีลามดีๆมาให้สดจากไล่มาแจกควายแดกแคสเปอร์ไอเด็กน้อยเด็กชายไข่ย้อยหมอยแตกไปพี่ก็พอจะรู้ดีฝีมือ เอ็ม ซี ที่ยังใหม่ แต่นี่มันกระจอกเกินคุณเดินกลับไปที่ลังไข่และเสียงมึงแรปหรือมึงขย้อนกูแทบขอวุ้นแปลภาษาในเรื่องนี้กูจะไม่ทนกับคนที่แรปภาษาหมา มึงจะได้กลายเป็นศพก่อนจะจบปริญญาตรี Leader D คือผู้ชนะไปหาสนะในดิกชันนารี Yeah <laughs> แค่นี้แหละสัตว์ เหี้ยมอย่าหนีนะมึงอย่าหนีนะ มึงอย่าหนีนะมึง
อ่าโอเค ก็คงไม่มีใครหนีนะครับ รอบนี้ก็ส่งกันมาเกือบทุกคนเลยนะครับ เสียดายพลาดผิดไมค์ไปคนเดียวนะครับผม แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาเอ่อฟังคู่ที่เหลือกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะอัพให้ฟังกัน โอเคครับผม